สวัสดีครับเปิดพี่น้องกะมาป้ากันแล้วเนาะ กับหนุ่มเหนือแต้ๆนะครับ ก็วันนี้มาป้ากันกับมีนักครับแซ่บๆเนาะ มีอัน ซั๊วไก่หรือว่า ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองเนาะใส่สมุนไพรด้วยนะครับเดี๋ยววิธีทำอะไรก็ขึ้นให้พอแล้วเนาะ สวัสดีครับพบกับผมเนาะหนุ่มเหนือแต้ๆเนอวันนี้นะครับ ก็ จะมีเมนูเนาะ มานำเสนอนะครับเป็นอัน คั่วซั๊วไก่นะครับคั่วซั๊วไก่ใส่ไอ ใส่ขิงใส่หน่อไม้ดองนะครับวันนี้เรามาดูวัตถุดิบกันเนาะ ว่ามีอย่างพ้องนะครับวัตถุดิบที่ผมพอนี่ก็มี อ่านะครับพริกเนาะ อันนี้ก็สมุนไพรนะครับฮู้กันอยู่เนาะข่านะครับขิงเนาะจะไคร้ ใบไอ้กะเพราแล้วก็ใบมะกรูดนะครับอันนี้เป็นหน่อไม้ดองเนาะหน่อไม้ดองแล้วก็นี่ไก่เฮานะครับไก่ ไก่เกิงตัวเนาะนะครับไก่เกิงตัวแล้วก็ อันนี้เป็นพริก พริกกระเทียมนะครับใส่ผงชูรสให้น้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเนาะ ว่าเป็นจะได้นะครับ ครับเมื่อน้ำมันทอดแล้วนะผมก็จะใส่อันนี้เด้อ พริกกระเทียมแล้วก็ ผงชูรสน้อยหนึ่งครับใส่ลงไปนะครับ สวไปเลย ไปเลยสวไปเลย แล้วก็ผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดให้หอมเลย จะเล่นไฟสักหน่อยกันครับ ไฟสักนิดนึง เดี๋ยว ถ้าจามจะไปวางกันเด้อ มาแล้ว ต่อไป ต่อไปเราก็จะเอาไก่ลงครับเดี๋ยว ไก่ลงล้วนเลย นี่นะครับไก่ใส่ไปเลย ใส่กับไก่ครับน้ำไม่ต้องใส่ ใส่แต่ไก่ใส่แต่ไก่ น้ำไม่ต้องใส่ โอเค ใส่ให้หมดโอเคใส่ไก่เสร็จ ใส่ไก่เสร็จแล้วก็คนนะครับ คนให้ไก่มันเสร็จตัวหน่อยหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอา จะไคร้เอาข่า เอาพริกเนี่ยใส่กันให้มันออกกลิ่นนะครับเนาะใบบักกูดใส่เลย ที่ผมจะเอาขิงจะไคร้อย่างใส่ก่อนนะครับมันออกเนาะออกขิงเนาะ ขิงใส่เลยนะครับขิง ขิง อ่า สมุนไพรใส่ไปเลยครับ มันออกขิงเนาะเออ จะไคร้ จะไคร้ใส่ไปเลยจะไคร้ อ่า พริกใส่ไปเลยครับใบมะกรูดใส่ที่หลังเนาะ เอออันใบกะเพราใส่ที่หลัง แต่ใบมะกรูดนี่ใส่ไปเลย อืมใส่ไปเลยใบมะกรูดโอเค ต่อไปเราก็จะพัดนะครับพัดเลย <coughs> ขี่ม้าล่ะ จับมือหน่อยเลย พัดให้สมุนไพรออกฤทธิ์ครับ สมัยอะไรพี่น้องจามละ อันนี้ห้านาที สักแป๊บเดี๋ยวผมจะเติมน้ำนะครับ ต่อไปผมก็จะเติมน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ เติมน้ำน้อยหนึ่งครับเหมาะเจาะเนาะ เออเหมาะบอกมันนี่ก่อนผมก็จะใส่หน่อไม้แล้วก็ปรุงรสนะครับ น้ำพอเจาะครับเจาะเจาะสมุนไพรมันทำงานเนาะ พอจามแล้วก็เป็นวัดครับนี่คือ หน่อไม้ดองเนาะผมจะใส่หน่อไม้ดองลงไปนะครับ มือเลยเนาะใส่ไปเลย โรยโรยโรย ใส่ไปเลย หน่อไม้ดองหน่อไม้ดอง ใส่หน่อไม้ดองลงไปนะครับแล้วก็คนเข้ากันก่อน ใส่หน่อไม้ดองเสร็จปล่อยน้ำมันเดือดแล้วก็เราก็คนสักหน่อยนะครับ เพื่อมาให้มันเข้ากันก่อน หอมขิงหอมใบมะกรูดครับเดี๋ยวผมจะปรุงรสนะครับ เริ่มเริ่มแรกอะ ใส่อ่าซีอิ๊ว เอ่อ ซีอิ๊วเห็ดซีอิ๊วเห็ดเห็ดหอมเนาะเห็ดหอม เราไม่ได้เป็นโฆษณาเปิดนะครับ <laughs> ซีอิ๊วเห็ดหอม แล้วก็ น้ำมันหอยเนาะน้ำมันหอยใส่เข้าไป น้ำมันหอยใส่เข้าไปเลย ซั่วไก่ ตุ๋นให้น้ำมันแห้งเลยนะครับเดี๋ยว ซอสฝาเขียวเนาะฝาเขียว ใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งมันหอมครับ เขียว กับ รสดีนะครับรสดีรสดี ได้เซ็นเซอร์ยี่ห้อเนาะใส่ไปเถอะ โอ้ ถ้วยตก <laughs> ตกใจว่า รสดีนะครับ น้ำปลาเนาะน้ำปลาใส่น้ำปลาไปน้อยหนึ่งนะครับน้ำปลาไปน้อยหนึ่ง น้ำปลาใส่กะน้ำตาลน้อยหนึ่งเนาะน้ำตาลใส่ตักหวานน้อยหนึ่งเนาะต้องใส่นักนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องใส่น้อยๆก่อนถ้ามันบา จับจะได้เข้าไปปรุงเพิ่มน้อยๆนะครับตามถูกปากเราเนาะ อาหารบะหมี่พิษบะหมี่ทูนะครับเนาะสองอย่างพอนะครับแล้วสุดท้ายเราก็ใส่ใบกะเพรานะครับ คนไปเลยทีนี้ คนมันเครื่องเทศมันเข้ากันครับ น้ำมันใส่เอาเจาะเจาะตรงนี้ครับ ไก่มันซุกง่ายอยู่แล้วนะครับเอาตุ๋นมันเข้ากันเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะ หยุดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูต่อที่มันสุดท้ายนะผมจะเอาฝาหม้อปิดไว้แล้วก็อบไว้ให้น้ำมันแห้งเนาะแล้วก็มาใส่ใบกะเพรามาดูต่อสุดท้ายกันครับ ครับต่อไปมันผมจะเอาน้ำเอาจอนี่ป้อนนะมันได้ตีเนาะผมก็จะใส่ใบ กะเพรานะครับแล้วก็ปิดเลยแล้วก็เดี๋ยวไปกินแซ่บๆไปกันนะครับ เอาลงไปเลย เข้ากันน้ำครับไม่มี ได้กลิ่นหอมมันเลยครับ ใส่มันสลดสนุก กะเพราทำงานเนาะ กินกะเพราทำงาน โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินแซ่บๆด้วยกันเนาะ ครับต่อไปพี่น้องอันนี้กะเนาะ ผัด หน่อไม้เออผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะซั๊วไก่นะครับหรือว่าผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองก็ได้นะครับ อ่าใส่สมุนไพรด้วยเนาะ แล้วก็มีอันไข่เจียวนะครับไข่เจียวแล้วก็นี่สตอซุกเนาะพี่น้องเคยเคยกินก็มันจะออกหวานๆนะผมชอบนะครับสตอซุกเนาะ มันสีดำๆอย่างนี้นะครับแกกินทางในมันเนาะแล้วก็ นี่ลูกนะลูก ลูกเหนียงลูกอย่างหุ้นเสียยังครับถ้าใครหู้จื้อกะถ้าพี่ขอสมาไปได้ครับคนใต้ไปกินกันลูกเหลียงเออลูกเหลียงครับ นี่ไข่เจียวเนาะแล้วก็ ไก่ ผัดใส่หน่อไม้ดองนะซั๊วไก่ก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ ข้าวนะครับพี่น้องนี่นำเสนอครับทุเรียนครับแกนนี่สี่โลกว่านะครับ สี่โลหกขีดนะครับสี่โลหกขีดเนาะใหญ่เบเล่เล่นนะครับ ผมอัน จะยกมือหอกับยกกับแป้แล้วก็เลยว่าเอออินเสิร์ตตรงนี้ก่อนนะครับถ่ายมาตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมานั่งกินข้าวแซ่บๆด้วยกันครับ แล้วก็มีไข่เจียวเนาะ มีข้าวแล้วก็ทุเรียนทุเรียนกันสี่โลหกขีดเนาะเดี๋ยวก่อนเขาก่อนมามามีคลิปมามามาแกะกันเนาะถ้ามันสุกก่อนตอนนี้มันยังเขียวๆยังมาสุกดีเตียนนะครับเมื่อกี้ผมทายเพื่อพอละนะครับเอาไปมาไปน้องมาแซ่บๆกินข้าวด้วยกันครับ มาพูดทำบางเพลงมาป้ากันกะกินข้าวเนาะ กะใช้เวลาหลายเลยไม่น้องกว่าอย่างเงี้ยแล้วครับแต่มันเป็นอย่างครับเป็นอย่างไปไม่น้องพอเนาะ เนี่ยเองนะครับเดี๋ยวมีวิธีทำนี่อย่างพอหมดนะครับ ไม่ได้ซื้อเนาะ ลำครับเนี่ยเอาต่อที่เขามันจะถูกปากเขาแล้วเขาเนี่ยครับเสียเวลาน้อย อืมเหมาะครับ กับลูกเหลียง ลูกเหนียงลูกเหนียงออกฝาดๆหน่อย แล้วแต่คนมักนะครับ นี่กินข้าวข้าวหุงเนาะ <laughs> เจ้าเฮียกันเฮียไหลวะ <laughs> เฮียไหลใครย่อย หาข้าวหาปลามากินด้วยกันเราไปน้องเด้อแซ่บๆ ไปกาดมวยกินอย่างกับหันไก่ครับอยากกินไก่ก็เลยผัดไก่ใส่ไม่ใส่หน่อไม้ดองดีกว่าอืม กับสตอซุปครับแกะเอาเปลือกดำๆมันออกเรากินตรงไหนนะครับมันจะหวานครับสตอสุกสตอสุก หวานจั่ว <laughs> หิวข้าวอย่างแห้งกว่าไปนอกอีกวันเนี้ยแล้ว <laughs> เมนูแซ่บจัดจ้านในเมนูนี้ หอมมัน ผมใส่ใบบักคูดด้วยนะ หอมสมุนไพรครับ แซ่บ แต่ความเปรี้ยวของหน่อไม้ ความเผ็ดของพริก ความหอมใบบักคูดมันเข้ากันครับ ใส่ใบกะเพราแล้วสุดท้ายหอมใบกะเพราครับ ขอบคุณเสี่ยเต้นะครับทุเรียนเสี่ยเต้มาจากบ้านผมก็จนอุดหนุนนะครับ น่ารักมากเสี่ยเต้ ทุเรียนจากสตูลนะครับ อืม จะมีสวน เห็นว่าล็อตนี้ ล็อตสุดท้าย เออ คือว่ามันชุดสุดท้ายละ มันหมดละ หมดฤดูละ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ บ่ผิดหวังครับ เพราะว่าครั้งแรกผมซื้อของเปิ้นมา โห มันพูแบบ สุดยอดนะครับ พูใหญ่มาก บ่ผิดหวังเลย ยังนำเสนอสิ่งดีๆให้ผมพี่น้องพอว่ามันเป็นจะได้อะไรประมาณนี้ครับ ของของไต้เนาะ อืม หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับ แก้สตอ <laughs> สตอซุป ล้ำครับ แซ่บมาก <laughs> ถ้าเขาอยากกินคนเดียวอะครับ มันจะถูกปาก อืม จะถูกปาก รสชาติปากปากเขา ชอบหวานเปรี้ยวเค็มเค็มเผ็ดอย่างไรกินตามรสชาตินั่นเลย กินไข่เจียวเหรอ จะน้อยใจ อืมตกเลย อืม กินมันแบบซกไข่เจียวก็แซ่บ ล้ำไปไข่เจียวเป็นมือต่อเกาเนี่ย กินเองชมเอง <laughs> กำลังมาล้ำมาตัวเขาเนี่ยตัวเขากินตัวเขาชมตัวเขา แซ่บเป็นพี่น้อง สะตอสุก ออกหวาน แล้วพี่น้องก็เอาไว้ตัวอีก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะตัดต่อมันจะยาวเนาะเดี๋ยวผมก็จะกินต่อเนาะก็อยากนำเสนอให้หันว่าเออก็มีทั้งวิธีการทำหน้าตาจะได้ผมอินเสิร์ตทั้งหมดเนาะพยายามให้พี่น้องหันทุกมุมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยตัวคอมเมนต์ที่ชมกันมาได้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะใน YouTube อย่าง YouTube กับช่องหนุ่มเหนือแต้ๆอ่าใน Facebook อะเป็นแฟนเพจเนาะบาวโซซาพักใน TikTok ก็สดใสสองศูนย์สองศูนย์นะครับสดใสเป็นภาษาอังกฤษเนาะครับก็ฝากติดตามลำตัวๆนะครับผิดพลาดประการใดคอมเมนต์ที่ชมมาได้อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับอ่าวันนี้ก็บ่มีอย่างนักบ่มีอย่างหลายนะครับขอบคุณบ่ได้มีอย่างฮื้อนะครับก็ตัวนี้ก็เข้าพรรษานะพี่น้องเนาะใครที่ว่าอยากจะงดเหล้าเข้าพรรษาหรือยังก็แล้วแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าอยากได้เนาะก็ยินดีจะเป็นถือเป็นสิ่งที่เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วเนาะก็ทุกให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพเนาะเอ่อคิดในสิ่งที่ดีคิดบวกนะครับอันนั้นก็นี่ก็ขอตัวขึ้นไปก่อนนะครับอยู่ให้มีใจไปให้มีจบครับสวัสดีครับขอบคุณครับ